ค่ะสวัสดีค่ะ หนูรัตนะคะหนูรัตวิภาวดี
สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ จริงๆวันนี้วันเสาร์จะต้องไปขายของ แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือว่าอ่า อะไรล่ะเขาเรียกว่า พยากรณ์อากาศนะมันบอกว่าเช้าวันเสาร์ฝนจะตกตั้งแต่ เจ็ดโมงจนถึงบ่ายโมง ตกทั้งวันอะไรเงี้ยวิกกี้ก็เลย cancel ไม่ขายของนะคะ ตลาดนัดก็เลยแบบ พอเรา cancel ปุ๊บปรากฏว่าพยากรณ์อากาศเปลี่ยนฝนไม่ตก โอ้โห คุณผู้ชมก็คือว่าคนผู้ช่วยเนี่ย นัดมาเจอกันที่ครัวเช่าแล้ว แต่ปรากฏว่าฝนมันตกนิดนึงก็เลยบอกเขาว่ากลับบ้านแล้วกันเดี๋ยว cancel พอเขากลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว ฝนไม่ตกเฉยเลยคุณผู้ชมวิกกี้ก็เลยโอเค ก็เป็นถือว่าเป็นวันหยุดนะคะ ได้พักผ่อนกับลูกไปนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เดี๋ยวพากันไปทำกิจกรรมนะคะสองคนแม่ลูก
แม่
ใครอยากรู้ว่าเราทำอะไรรอชมเลยค่ะลูก
แม่ หนูรัตวิภาวดีโดนยิงเหรอ
ใครคือหนูรัตน์วิภาวดี
อืม
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกันเมืองป่ะลูก
อืม
เออเยอะลงไม่ได้
อะไรเกี่ยวกับกัน เป็นเกี่ยวกับดูละ อะไรเกี่ยวกับกัน
หนูรัตน์คือใครอ่ะ
หนูร้อนเลย ที่พูดชัดๆอ่ะ
ไม่รู้จักนะ
วันที่พูดชัดๆอ่ะ มาดูจบกันทั่วประเทศ
เอาละค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง
ไหนน้ำอ่ะ
เออ น้ำยังไม่มาเลย กินให้หมดเด้ออีลา
อืม นอนเป็นคืน
ไปขี้ปะ
ไปสองคนได้ไง
หมายถึงไปขี้ไปจะได้กินได้เยอะๆอีก
เนาะยังไม่ปวดตอนนี้แต่มันเริ่มเริ่มไม่เฉย
เขาลืมเราแล้วแหละแม่
เขาไม่ลืมเขาทำอยู่
ทำอย่างช้าเลย
เอ้าทำไมอยู่กินแต่อย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่าอันนั้นมันจะกินให้มันอิ่ม เพราะข้างในมันอร่อย <laughs> เอาใส่ขยะให้หน่อย ทำไมมาคนฝรั่งมาเขาชอบสั่ง fried rice
หืม
ทำไมเขาชอบสั่ง fried rice
มันกินง่าย
อร่อยไหม แต่น้องจะให้เอาเงินแม่กลับมาเลยที่เป็นของขวัญน้องจะมาซื้อร้านนี้แทน
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องให้แม่กลับมาเรียนซื้ออะไร
ไม่ต้องซื้ออะไรให้จะมาช็อปเอง
ซื้อไอโฟนให้
ไม่เอา
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ซื้อของเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดินออกมากำลังจะไปที่รถกันนะคะ แล้วก็มาแวะแม่แม่น้ำนะคะ
เร็วๆมาเปิดรถแล้ว
เห็น โอ้เขาเรียกเห็นอะไร เห็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นกุ้ง กุ้ง ที่นี่เขาเรียก crawfish นะคะ แต่ว่าที่บ้านเราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะ สามสี่ตัวอยู่ในน้ำ น้ำใสใสคุณผู้ชมดูปะ ปะ เห็นปลา เห็นเอ่อ crawfish นะคะ แต่สามสี่ตัวอยู่ตรงนั้นนะ เนี่ย ฟ้าใสอยากลงไปจับแต่ใส่รองเท้าผ้าใบมา
อะไรเราไม่ได้อยากลงไป
อ๋อ มีคนอยาก ตรวจของจ้ะไหนโชว์สร้อยหน่อยค่ะ เอาโชว์แต่คอ
เห็นเหนียง เป็นผีเสื้อนะคะมีด้านนี้ด้านนี้นะคะ แล้วก็ซื้อเล็บปลอมมาด้วยนะคะ
โชว์ได้ปลอมหน่อยค่ะ
ไม่ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ไม่ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถกลับบ้านกันนะคะ ที่ได้สร้อยมาด้วยน่ารักเลยนะคะ
ใครซื้อ
ฟ้าใสซื้อจริงๆมันเป็นสร้อยคอทุกคนแต่ว่าฟ้าใสเขาก็เหมือน เอ่อ ไม่ชอบมันสั้นไปนะคะ นางก็เลยให้วิกกี้วิกกี้ก็เลยเอามาใส่เป็นเอ่อ
อะไรใครให้เธอเอาไปเอง
ข้อมือน่ารักดี เอ้ายูบอกยูให้แม่นะ
เธอเอาไปเอง
เอา รู้แหละ เอาคืนปะล่ะให้คืนก็ได้แหละ
มาสิฉันจะได้ใส่
วันนี้ก็เลยได้แต่ของฟ้าใสวิกกี้ไม่ได้อะไรไม่ไม่มีอะไรอยากได้ไม่ ไม่อยากได้อะไรนะคะ
เป็นไรอะเสียงเป็นไรอะ เพราะแม่อยากกินชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกเหรอ
อืม
ชวนดาเลนเมื่อไหร่เดี๋ยวได้น้อยใจ
หอยใจแล้ว
เอาละค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็แวะมาร้านโบบานะคะ <laughs> อยากกินโบบาไหนๆก็ผ่านแล้วนะคะ ก็แวะโบบานิดนึงร้านประจำนะคะ ชื่อร้านสโนไปดู ตกลงไม่ให้ชิมกล้วยเลยเหรอ
แลกกันไหมล่ะ
อร่อย
แลกกันไหมล่ะ
รสลิ้นจี่
แลกกันไหมล่ะ
โน่แค่ชิมเฉย
แลกกันนะ
โน่
แลกกัน
ใครบอกให้อยู่กินมะม่วงบานาน่ามันไม่อร่อยโบบ้า
เออมูมานาน่าอันนี้มานาน่าอย่างเดียว
หมายถึงโบบ้าบานาน่ามันไม่อร่อย
อร่อย กินหน่อยกินหน่อย
No
ชิมหน่อย
I like boba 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 I like boba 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 boba
แล้วถุยน้ำลายใส่ที่เราทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทุย
ทำไมกินแล้วถ้าถุยน้ำลายใส่อ่ะ
มันไม่ชอบมันหาเรื่องจะไม่กิน
กินชิมมานะนะ
ฉันรู้จักเธอ ได้ค่ะแท้
แอปเปิ้ลมันไม่เปรี้ยวอ่ะ
มันยังไม่สุก
แอะ เชิญ ฉันเธอไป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 
You think this? I can remember a little bit. I think two uh store.
Two stories?
Yeah.
Oh, yeah. Yeah. I think it's I think it's that way.
Yeah, you're right. That's right.
Yeah,
แอปเปิลหวาน
on and on.
ไม่เปรี้ยว
There's like a big hole in the roof right here. Big hole. Yeah, here. Big black hole. I don't know if maybe that house.